มานี่ มานี่ เหมือน <laughs> แล้ววันนั้นไหมมันเล่นตีสองอะ เล่นอย่างเงี้ยเล่นหลอนปะ มันนี่ หนูเล่นกับใครลูก เล่นกับใครลูก คืออย่างน้อยไกรทองกับชลวันมันก็เล่นกันสองคน สองตัว
อืม
มันยังมีมีที่มาที่ไปในการวิ่งไล่กันอะมึง นั่นไม่ใช่แมวอีกตัวนั่นเป็นเป็นพรมค่ะน้อง <laughs>